สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมา unbox นะคะ เป็น ลิปของ Hermes นะคะ ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน แล้วก็ อยากจะมาลองทำคลิป unbox บ้างนะคะ ก็เลยเออเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลิปของ Hermes นะคะ ก็คือซื้อจากโซน beauty ที่พารากอนนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอ่ะ เขาก็ไม่ให้ลองนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเรามา unpack ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันแบบตอนไปซื้อก็ไม่ได้สวอชนะคะ ว่าสีมันเป็นยังไงเนื้อมันเป็นยังไง แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อซาตินนะคะ ที่เอามา เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าค่ะ เขาก็จะเป็นมีโบให้อย่างนี้ ผูกโบมานะคะ น่ารักมาก มาแกะกันเถอะ เขามัดไว้หนามาก <laughs> เอ้ยแน่นดิ หนาเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เทม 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 ซิง อ่ะ ผิดด้าน โอเค น้องก็เป็นกล่องสีส้มนะคะ แต่ว่าจริงๆอะน้องเขามีกล่องนี้ นี่เป็นกล่องสีขาวอีกทีนึง ที่ซื้อมาเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็น Hermes Rouge Hermes Satin นะคะ Lipstick Rose epice ใช่ไหม มันอ่านว่า epice ไหม เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาที่โซนบิวตี้ของพารากอนนะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท เรามาดู โอ้ย น่ารักมากเลย เห็นไหมเอ่ย น้องมาเป็นกล่องส้มนะคะ อ๋อ ข้างในก็มีถุงผ้าอีกทีหนึ่ง สวยมาก อุ้ย นี่ เห็นไหม น้องมีความเป็นแบบ เป็นโลโก้อ่ะ สวยมากทุกคน อ่าแล้วก็ตัว ลิปของเขานะคะ มันจะมีความแบบเป็น magnet อะทุกคน เห็นปะ มันดูดกัน แบบอุ๊ย so cute นี่ ว้าว เห็นไหมคะ เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็น้องอ่ะมีแบบ สลัก Hermes ไว้ โอ้ยไม่เคยทาเลย เดี๋ยว มาสวอชที่มือกัน ลองดู นี่ สีสวยมาก เห็นไหมคะ เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ มาทองทาที่ปากกันอ๋อเดี๋ยวขอ ขอไปลบปากแป๊บหนึ่ง มา มาลองทากันค่ะ อุ้ยสีสวยมาก คือไม่ได้ลองเลยนะ เพราะว่าที่ โซนบิวตี้พารากอนอะเขาไม่ให้ลอง อันนี้ก็เลยแบบเดินไปในช็อปของ Hermes นะคะ เขาก็ไม่ให้ลองเหมือนกัน ชั่งใจว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดี เพราะว่าตอนแรกก็แบบ อยากได้เบอร์สิบสี่อยู่เหมือนกัน แต่ก็เออเอายี่สิบเอ็ดมา เดี๋ยวลองทากันนะคะ สีน่ารักมากค่ะทุกคน เนื้อเป็นซาตินที่ นุ่มนะคะ อืม ได้ไหม ได้นะ สวยมากเลย เป็นแบบว่า สีออก พีชนิดนึง แต่ว่าไม่ เอ่อ มันมีความ ไม่ได้ ไม่ได้แดงจ๋าขนาดนั้น ก็คือเป็น everyday look นะคะ ถ้าเกิดอยากจะมีลิปของ Hermes สักแท่งอะ ก็แนะนำเป็นเบอร์นี้นะทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันทาได้ทุกวันอะ แบบวันไหนออกจากบ้านไม่ได้แต่งหน้า ก็ทาสีนี้ได้นะคะ สวย เดี๋ยวลองเอามาลองทาแก้มดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อซาตินอะ มันน่าจะ มันก็ทาได้อยู่นะ
ทาแก้มสวยกว่าทาปากอีก
เออ <laughs> เออจริง เฮ้ยทาแก้มก็สวย เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะ เหมาะแก่การ
ไปตำ
ไปตามเออขอบคุณมีลูกคู่ด้วย
ลงเหมือนวอกใช่ปะล่ะ
มีตัวป่วนค่ะทุกคน <laughs> อยากทาไหมคะ หนูอยากทาไหมคะ ทาแก้มไหมคะ อืม ทาไหม เดี๋ยวมาดูทดสอบความติดทนนะคะ <laughs> ติดแล้ว นี่ มีตัวป่วน <laughs> ไปไปไป ก็สรุปนะคะ ลิปของ Hermes นะคะ เบอร์ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเอ้ยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
<laughs> อ๋อ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหมาะแก่การซื้อไว้สะสมหรือว่าไว้ใช้ก็ได้นะคะ คือมันแบบทาได้วิธีลุคนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกลุคมากๆเลย แล้วก็เนื้อดีนะคะ เป็นเนื้อซาติน แล้วก็แพคเกจจิ้งก็น่ารักมากนะคะเหมาะแก่การแบบสะสมมากๆนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ